สวัสดีครับ ผมคิดว่าหลายๆคนนะครับคงเคยได้ยินว่าเกลือชมพู เกลือดำนะครับหรือเกลือพิเศษต่างๆเนี่ยมันมีคนบอกว่ามีแร่ธาตุสูงนะครับแล้วมันเป็นประโยชน์ต่อร่างกายของคนเรามากกว่าเกลือทั่วๆไปที่ขายตามท้องตลาดนะครับผมก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังกันเลยว่ามันมีข้อเท็จจริงประการใดอย่างไรอยู่เบื้องหลังนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เรื่องของเกลือนั้นผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเกลือเนี่ยมันมีส่วนประกอบหลัก ไม่ว่าจะเป็นเกลือชนิดไหนก็ตามส่วนประกอบหลักของมันก็คือโซเดียมคลอไรด์นะครับและโซเดียมคลอไรด์นั้นเป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องจำกัดการรับประทานในแต่ละวันนะครับอย่าไปให้มันเกินสองกรัมบางคนอาจจะได้ถึงสี่กรัมนะครับแต่ถ้ามากกว่านั้นเช่น ห้าหก กรัมเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สมควรนะครับ แน่นอนบางท่านอาจจะไปได้ยินมาว่าเอสายสุขภาพบางคนนะครับหรือแม้กระทั่งเป็นกูรูอินฟลูเอนเซอร์บางท่านเนี่ยบอกว่าเฮ้ยอันนั้นเป็นความรู้เก่าแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยเรามีข้อมูลใหม่บอกว่าเออเราจะต้องกินเกลือให้มันเยอะกว่านั้นเช่น ห้าถึงหก กรัมต่อวันนะครับแล้วมันจะดีต่อสุขภาพคิดว่าเกลือเนี่ยมันไม่มีปัญหาต่อโรคไตไม่ได้ทำให้เกิดโรคไตแต่อย่างใดนะครับ ก็ต้องขอบอกว่า สิ่งที่อินฟลูเอนเซอร์เหล่านั้นพูดมาเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริงสักเท่าไหร่นะครับแล้วมันก็มีไม่มีหลักฐานสนับสนุนแต่อย่างใดนะครับงานวิจัยที่มีทั้งหมดเนี่ยมันก็ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เขาพูดนะครับก็คือคนเราเนี่ยปัจจุบันยังเน้นให้จำกัดเกลือหรือโซเดียมคลอไรด์อยู่ดีนะครับอ่าอย่างมากก็ไม่เกินสี่กรัมต่อวันแต่ถ้าให้ดีก็คือต่ำกว่าสองกรัมต่อวันนะครับ และเกลือเนี่ยมันสามารถที่จะดูดน้ำไว้ในร่างกายของคนเราได้ทำให้เรามีปัญหาก็คือบางคนก็จะบวมนะครับบางคนถ้ามันเป็นกินเกลือเยอะๆเรื้อรังเนี่ยมันก็จะทำให้ความดันโลหิตสูงได้เพราะว่ามันดูดเอาตัวน้ำไว้ในร่างกายเราตลอดเวลานะครับ แล้วการที่มีน้ำตลอดเวลาในร่างกายที่มันเยอะจนเกินที่มันควรจะเป็นเนี่ยมันก็ไปกระตุ้นระบบฮอร์โมนต่างๆทำให้เกิดความดันโลหิตสูงต่างๆตามมานะครับสุดท้ายความดันโลหิตสูงนานๆก็นำไปสู่โรคไตนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราบังเอิญมีโรคประจำตัวอื่นเช่นเบาหวานนะครับความดันเราเป็นอยู่แล้วนะครับโรคไตอยู่เดิมแล้วเนี่ยการกินเค็มหรือการกินโซเดียมคลอไรด์เข้าไปเยอะๆเนี่ยมันกลับจะยิ่งทำให้เกิดโรคพวกนั้นกำเริบขึ้นมามากนะครับถ้าท่านมีโรคหัวใจแล้วท่านกินเกลือเยอะเกินไปน้ำก็จะท่วมปอดนะครับท่านเป็นโรคไตล้างไตอยู่หรือว่าท่านกำลังจะต้องล้างไตแล้วกินโซเดียมคลอไรด์หรือกินเกลือเยอะอย่างที่อินฟลูเอนเซอร์บอกท่านก็จะได้รับการล้างไตเร็วขึ้นหรือมิฉะนั้นก็จะมีน้ำท่วมปอดมีขาบวมมีหน้าบวมนะครับงั้นกลุ่มพวกนี้จะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับเป็นคำแนะนำที่ไม่ถูกต้องนะครับถ้าจะบางคนที่เขากินแล้วโอเคก็คือคนที่ร่างกายแข็งแรงปกติดีอยู่แล้วแต่ถ้ากินระยะยาวก็ได้มีปัญหาแน่นอนนะครับงั้นอันนี้ผมอยากจะชี้แจงให้ทราบก่อนว่าเกลือทุกอย่างมีโซเดียมคลอไรด์นะครับ ทีนี้เกลือเนี่ยมันมีหลากหลายมากเลยนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นเกลือฮิมาลายันนะครับเกลือ ที่เราเห็นทั่วไปเราจะเรียกว่า table salt นะครับก็คือเกลือที่มีวางขายกันทั่วๆไป มีเกลือทะเล เกลือสมุทร เกลือสินเธาว์นะครับ มีเกลือดำนะเกลือทรัฟเฟิล เกลือชื่อแปลกๆที่ฝรั่งเศสมีนะครับไอ้พวกนี้มันต่างกันยังไงนะครับ ในเมื่อผมบอกว่าทุกอย่างมันมีโซเดียมคลอไรด์เป็นส่วนประกอบหลักประมาณเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณ น้ำหนักของเกลือเนี่ยจะเป็นโซเดียมคลอไรด์แต่ไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นอย่างอื่นได้นะครับ อ่ะยกตัวอย่างเช่น เราเริ่มกันที่เกลือทั่วๆไปที่เราเจอตามร้านขายขายเกลือขายอาหารซูเปอร์มาร์เก็ตของเราเนี่ยนะครับ เกลือนั้นอ่ะเราเรียกว่าเกลือ table salt นะครับ โดย table salt เนี่ยมันจะมีส่วนประกอบเพิ่มไปอีกสองอย่าง อย่างแรกก็คือไอโอดีนนะครับ เราอาจจะเคยได้ยินตอนเด็กๆว่าคนที่อยู่บนภูเขาสูงเนี่ยเขาไม่มีเกลือที่มาจากทะเลซึ่งมันมีแร่ธาตุมีไอโอดีนเขาจึงเกิดโรคคอพอกขึ้นมานะครับ นี่แหละครับเกลือพวกนี้ก็เลยมีการใส่ไอโอดีนเข้าไปเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้คนที่อยู่บนภูเขาสูงเกิดโรคคอพอก ถ้าเรากินพวกนี้เราก็จะป้องกันตรงนี้ได้นะครับ แต่นอกเหนือจากนี้ไอ้เกลือที่เรากินทั่วๆไปเนี่ยนะครับมันจะมีสารที่เรียกว่า anti caking ก็คือเราต้องไม่ให้เกลือมันจับเป็นก้อนนะครับเพราะเราไม่ชอบจับเป็นก้อนเวลาเก็บไว้มันเก็บได้ไม่นานเวลาโดนความชื้นมันก็กลายเป็นก้อนๆเราก็ไม่ต้องการ มันก็เลยมีการใส่สารเข้าไปในนี้นะครับสาร anti caking หรือสารการจับการเป็นก้อนเนี่ยมันก็มีหลักๆก็คือเป็นแมกนีเซียมคาร์บอเนตนะครับเป็นแคลเซียมซิลิเกตมีอะมิโล อะลูมิโนซิลิเคตนะครับก็คืออลูมิเนียมนั่นแหละอลูมิเนียมเนี่ยนะครับบวกกับพวกนี้เข้าไป ทีนี้มันก็มีคนบางคนบอกว่าเฮ้ยไอ้พวกนี้อันตราย จริงๆมันไม่ได้อันตรายนะครับ ปริมาณที่ใส่เข้าไปนะครับมันเป็นปริมาณที่น้อยมากแล้วก็ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรต่อร่างกายเลยนะครับแต่แน่นอนถ้าเกิดว่าท่านรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเรากินเข้าไปนานๆตลอดชีวิตเนี่ยมันมีการสะสมนะครับก็กลัวว่าอาจจะเกิดปัญหาในอนาคตได้ ท่านจะเลี่ยงเกลือชนิดนี้ไปก่อนก็ได้นะครับเกลือที่วางขายทั่วๆไปเรียกว่า table salt ท่านจะเลี่ยงไปเลยก็ได้นะครับอ่าอันนั้นก็แล้วแต่คนนะครับแต่อย่างไรก็ตามเราควรจะต้องจำกัดเกลือตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ดังนั้นการถ้าถ้าเราจำกัดเกลือแต่แรกอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเกลือชนิดไหนมันก็ไม่มีปัญหาอะไรกับร่างกายเราทั้งนั้นแหละครับนะ อ่าต่อมาเป็นเกลือทะเลนะครับ เกลือทะเลนี่ดอกมันจะใหญ่กว่ากว่าเกลือปกติที่เรากินที่เราซื้อนะครับไอ้เกลือทะเลเนี่ยนะครับมันก็แน่นอนว่าเอามาจากน้ำทะเลที่ มันมีเกลือตกผลึกนะครับมันก็จะมีส่วนประกอบที่แตกต่างไปจากเกลือโต๊ะธรรมดาเกลือช้อนธรรมดานะครับพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีส่วนประกอบเช่นมีแมกนีเซียมมีแคลเซียมมีโพแทสเซียมอยู่ในนั้นนะครับเป็นเกลือแร่แต่มันเป็นเพียงเล็กน้อยนะครับไม่ได้มีความสลักสำคัญอะไรมากขนาดนั้นนะครับ นอกเหนือจากนี้เกลือที่มันมาจากทะเลเนี่ยเขายังมีการศึกษาพบว่ามันมีสารปนเปื้อนอันหนึ่งก็คือไมโครพลาสติกก็คือพลาสติกเม็ดเล็กๆเนี่ยแหละครับที่มันมาจากเทคโนโลยีพลาสติกของมนุษย์ที่เราทำเนี่ยแล้วทิ้งลงไปในทะเลหรือด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็อาจจะมีการปนเปื้อนได้นะครับแต่มีงานวิจัยหลายงานแล้วนะครับพบว่าการปนเปื้อนของไมโครพลาสติกเนี่ยไม่ได้เยอะถึงขั้นที่จะก่อให้เกิดปัญหาต่อสุขภาพของเราได้นะครับแต่แน่นอนอย่างที่ผมบอก ถ้าสายสุขภาพเรากังวลกับเรื่องไมโครพลาสติกมากๆนะครับท่านก็อาจจะเลือกไปกินเกลือที่มันไม่ใช่เกลือมาจากทะเลก็ได้นะครับ แล้วขอเสริมความรู้ให้อีกนิดนึง มีคนไปศึกษาครับว่าเกลือทะเลที่ไหน มีไมโครพลาสติกสูงที่สุดและที่ไหนมีต่ำที่สุดเขาพบว่าบังเอิญเกลือทะเลที่ อยู่ในแถบของประเทศเอเชียมีไมโครพลาสติกสูงสุดครับ และที่ต่ำที่สุดคือเกลือทะเลที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับดูไฮโซถ้าเรากินเกลือฝรั่งเศสเราก็จะได้ไมโครพลาสติกน้อยนะครับไมโครพลาสติกที่เขาดูเนี่ยอย่างที่บอกคือ มันไม่ได้อันตรายถึงขั้นทำให้เกิดปัญหาต่อร่างกายนะครับแต่แน่นอนถ้าคนกังวลมากๆเขาก็กลัวว่าไอ้ไมโครพลาสติกเนี่ยมันอาจจะไปดูดซับสารยาฆ่าแมลงต่างๆสารเคมีเอามาไว้กับตัวมันนะครับแล้วเวลาเรากินเข้าไปมันก็ปล่อยออกมาทำให้เราได้รับสารพวกนั้นไปด้วยนะครับก็เลยเป็นการบอกว่าเฮ้ยอย่าไปกินเกลือพวกนั้นนะครับ ซึ่งจริงๆผมก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าปริมาณหนึ่งมันน้อยมากอันที่สองท่านควรจะจำกัดเกลือตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับถ้าท่านจำกัดเกลือตั้งแต่แรกนะครับไม่ได้กินเกลือเยอะอยู่แล้วตั้งแต่แรกท่านไม่มีความจำเป็นจะต้องกังวลเรื่องนี้เลยนะครับแต่ถ้าท่านยังกังวลอยู่ท่านก็เลี่ยงไม่ต้องกินเกลือทะเลเท่านั้นเองนะครับง่ายๆนะ อ่ะ ทีนี้มาถึงตัวพระเอกของเรากันดีกว่าคือเกลือชมพูหรือเกลือฮิมาลายันนั่นเองนะครับเกลือชมพูเนี่ยมันก็แน่นอนว่ามาจากเทือกเขาฮิมาลายันที่เขาไปเอามาจากตรงภูเขานะครับพวกนี้มันก็จะไม่มีไอโอดีนในนั้นแน่นอนนะครับแล้วการที่มันมีสีออกชมพูหรือออกแดงนิดหน่อยเนี่ยมันเป็นเพราะว่ามันมีธาตุเหล็กอยู่ในนั้นนะครับธาตุเหล็กที่มันมีไม่ได้มีเยอะมากจนกระทั่งมีความสลักสำคัญแต่อย่างใดอย่างที่บอกนะครับคือถ้าเกิดว่าเราไปได้ยินมาบอกว่าเออเกลือฮิมาลายันนะมันมีแร่ธาตุอย่างอื่นเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วมันดีต่อสุขภาพเราเพราะว่าแร่ธาตุที่มันมี อันนี้เป็นคำกล่าวที่ไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าปริมาณมันน้อยมากจนทั้งไม่มีความสลักสำคัญแต่อย่างใดเพราะว่าไอ้ของแบบนั้นเนี่ยเราได้มาจากอาหารทั่วๆไปของเราอยู่แล้วนะครับดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยไม่มีความเป็นจริงแต่อย่างใดนะครับ แต่แน่นอนเกลือฮิมาลายันเนี่ยเนื่องจากมันเอามาจากภูเขามันไม่ได้เอามาจากทะเลดังนั้นโอกาสที่มันจะปนเปื้อนไมโครพลาสติกเนี่ยไม่มีนะครับไม่มีเพราะว่าฮิมาลายันเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมนุษยชาติของเราเนี่ยยังไม่ได้มีเทคโนโลยีเกี่ยวข้องกับพลาสติกไปยุ่งอะไรกับตรงภูเขาดังนั้นการที่เอาเกลือมาจากตรงภูเขาก็จะไม่มีการปนเปื้อนของไมโครพลาสติกถ้าเกิดว่าเป็นสายสุขภาพที่แค่นิดหน่อยก็ไม่ได้อะท่านก็เลือกกินเกลือฮิมาลายันละกันนะครับตรงนี้ก็อาจจะดีกว่านะ ต่อมามีคนบอกว่าเฮ้ยแล้วเกลือดำล่ะเกลือดำมันคืออะไรทำไมมันถึงดำนะครับเกลือดำเนี่ยมันมาจากภูเขาไฟนะครับแล้วสาเหตุที่มันกลายเป็นสีดำเพราะว่าในนั้นมันมีผงถ่านกัมมันหรือที่เราเรียกว่า activated charcoal ก็ไอผงถ่านดำๆของเรานี่แหละครับผสมอยู่กับตัวเกลือซึ่งเป็นโซเดียมคลอไรด์นะครับ ตัวนี้มันก็อาจจะให้รสชาติที่แตกต่างไปจากเกลือธรรมดานิดหน่อยนะครับ แล้วก็ มันมีเกลือดำจากหลายที่ยกตัวอย่างเช่นเกลือดำที่ฮาวายนะครับเกลือดำที่ไอซ์แลนด์นะครับอย่างนี้เป็นต้นก็อาจจะรสชาติแตกต่างจากเกลือธรรมดาตรงนี้ก็ต้องแล้วแต่คนที่เขาปรุงอาหารแล้วครับว่าจะเอาเกลือชนิดไหนมาใช้นะครับแน่นอนส่วนประกอบหลักของมันก็ยังคงเป็นโซเดียมคลอไรด์เช่นเดิมนะครับ ทีนี้มันจะมี เกลือดำอีกชนิดหนึ่งที่อินเดียที่ผมจำได้ เพราะว่าลักษณะของมันเนี่ยมันจะไม่เหมือนเกลือดำของประเทศอื่น แล้วมันก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวมาก เพราะว่ามีสารซัลเฟตอยู่ในนั้นนะครับ ก็กลิ่นมันจะออกกำมะถันนิดนึงนะครับ แล้วไอเนี้ยมันเอามาประกอบอาหารอินเดียบางชนิดได้ ซึ่งผมก็จำไม่ได้ว่าอาหารอะไรที่เขาใช้ แล้วผมเคยถามเพื่อนที่เป็นคนอินเดียเขาก็ใช้เกลือดำตัวนี้เหมือนกันนะครับ มันมี มีชื่อน่าจะเรียกว่าคารานามักนะครับ คารานามักเนี่ยมันเป็นไอ้เกลือดำของคนอินเดียนะผมเห็นเพื่อนอินเดียก็ใช้กันเหมือนกันนะตรงนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ คนชอบคนไม่ชอบก็ต้องไปดูกันเอาเองนะครับ ไม่ได้มีความวิเศษวิโสอะไรมากกว่าเกลือธรรมดา แล้วส่วนประกอบหลักก็เป็นโซเดียมคลอไรด์เหมือนเดิม แค่มี activated charcoal หรือไอตัวผงถ่านกัมมันให้รสชาติที่มันอาจจะแปลกๆไปนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นไม่ได้ดีเพิ่มจากเดิมเมื่อเทียบกับเกลือธรรมดาทั่วไปนะครับ อ่านอกเหนือจากนี้มันยังมีเกลือพิเศษอีกหลายๆอย่าง เช่นที่ฮาวายเนี่ย มันจะมีเกลืออันนึงเป็นสีแดง อ่าอันนี้อาจจะไม่เคยมีคนเห็นเท่าไหร่นะครับ เกลือแดงตัวเนี้ย มันจะเรียกว่า red Alaea salt นะครับ อืมออกเสียงประหลาดเหมือนกับกำลังบอกว่า red อะไรอะอะไรอะไรอะอะไรเงี้ย แต่ว่ามันออกอย่างนั้นจริงๆนะครับ red Alaea salt นะครับ เป็นเกลือสีแดง ซึ่งสาเหตุที่มันมีสีแดงเนี่ยเป็นเพราะว่ามันมีธาตุเหล็กเยอะในนั้น แล้วมันเป็นเกลือที่สมัยก่อนมันศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เอาไว้ประกอบพิธีกรรมต่างๆ แต่จริงๆมันเอามาปรุงอาหารได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ มันไม่ได้แตกต่างไปจากธรรมดาแต่อย่างใดนะครับ คือสีในเกลือเนี่ยมันมาจากแร่ธาตุหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีปริมาณมากพอที่จะให้ประโยชน์กับร่างกายมนุษย์มากขนาดที่เขาโฆษณากันนะครับ อ่า ถ้าใครผ่านไปฮาวายก็ไปลองดูก็ได้นะครับ มันมี Red Alaea Salt นะครับ แปลกดีนะครับ สวยดี ผมก็เคย ผมก็เคยซื้อมาเล่นเมื่อนานมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หายไปไหนแล้วไม่รู้นะครับ ก็ไม่ไม่ได้ใช้ต่อนะ ถามว่ามีเกลืออย่างอื่นอีกไหม มีครับ เยอะแยะเลย ยกตัวอย่างเช่นเกลือทรัฟเฟิลนะครับ คือเขาเอาเกลือนี่แหละครับมาผสมกับไอเห็ดทรัฟเฟิลซึ่งมันแพงๆเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เกลือตัวนั้นมันมีกลิ่นของตัวเห็ดทรัฟเฟิลก็จะทำให้เป็นเกลือไฮโซ และจริงๆเกลือทรัฟเฟิลเนี่ยมันเป็นเกลือที่แพงที่สุดในโลกแล้วตอนนี้ เพราะว่าไอเห็ดทรัฟเฟิลเนี่ยมันแพงนะครับ การที่เอามาผสมกันพวกนี้ก็จะดีขึ้นนะฮะ เกลือที่ผมกล่าวมาถ้าไม่นับเกลือที่ใช้ในชีวิตประจำวันที่เราซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตได้เนี่ยทั้งหมดไม่มีสาร anti-caking นะครับ ไม่มีสาร anti-caking ไม่มีไอ้พวกอลูมิเนียมซิลิเคตนะครับแคลเซียมซิลิเคตหรือว่าพวกแมกนีเซียมคาร์บอเนตอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคนไหนที่กลัวของพวกนี้ก็กินเกลืออย่างอื่นที่ไม่ใช่เกลือช้อนโต๊ะเกลือบ้านที่เรามีกันทั่ว ๆ ไปนะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นเกลืออย่างอื่นอีกนะครับ ทีนี้เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าให้เกลือที่ฝรั่งเศสเนี่ยมันทำไมวิเศษวิโสนักหนานะครับ คือเกลือที่ฝรั่งเศสเขาก็จะมีวิธีในการเก็บเกลือของเขาในการทำเกลือของเขาที่ไม่เหมือนกับประเทศอื่นๆ โดยเขาอ้างว่าเออมันเป็นวิธีดั้งเดิมของเขานะครับ แล้วก็อย่างที่เราทราบจากงานวิจัยว่า ทะเลที่ฝรั่งเศสเนี่ยที่เขาเก็บไอ้เกลือพวกเนี้ยมันมีปริมาณสารไมโครพลาสติกต่ำที่สุดในโลกนะครับอ่า ดังนั้น อาจจะแพ้เกลือฮิมาลายันอย่างอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่า มันมีเกลือที่ฝรั่งเศสอยู่หลายอย่างมากเลยนะครับที่เป็นสุดยอดของเกลือเช่นเกลือเซลติกหรือบางคนอ่านว่าเคลติกก็ได้นะครับเหมือนเหมือนไพ่เซลติกนะครับบางคนก็อ่านไพ่เคลติกนะครับตัวเดียวกันเลย พวกนี้มันเอามาจากที่ฝรั่งเศสก็จะเป็นเป็นเกลือทะเลชนิดหนึ่งเหมือนกันนะเกลือเคลติก เกลือ มีอันหนึ่งชื่อ Sel Gris นะครับ Sel Gris แล้วก็ Fleur de Sel นะครับสามตัวนี้เป็นของฝรั่งเศสแล้วมันก็จะราคาค่อนข้างสูงนิดหนึ่งนะครับโดยตัวเซลติกเนี่ยตัวนี้อาจจะจะแพงหน่อยแล้วก็ Fleur de Sel ก็แพงเหมือนกันนะครับคือไอ้เกลือของฝรั่งเศสทั้งหมดเนี่ยนะครับเนื่องจากว่ามันมีไมโครพลาสติกต่ำแล้วก็ลักษณะของมันจะเป็น เป็นเม็ดที่ใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับบางคนที่ทำอาหารเก่งๆแล้วเขาจะเลือกเกลือดีๆนะเขาก็อาจจะไปเลือกเกลือจากฝรั่งเศสซึ่งมันราคาสูงกว่าปกติก็ได้หรือบางคนก็อาจจะอยากจะใช้เกลือทรัฟเฟิลมาทำอาหารก็ได้เพราะว่าเอ้ยมันดู มีส่วนผสมของไอตัวเห็ดทรัฟเฟิลนะครับเนี่ยก็คือเป็นเกลือหลายๆชนิดพิเศษที่เราเอามาคุยให้ฟังกันนะครับนั้นโดยสรุปแล้วนะครับเกลือนะครับทุกอย่างในโลกนี้มีส่วนผสมหลักก็คือโซเดียมคลอไรด์นั่นเองการที่มันมีสีที่แตกต่างกันก็เพราะว่ามันมีส่วนผสมอื่นยกตัวอย่างเช่นฮิมาลายันนะครับที่เป็นชมพูเพราะมีธาตุเหล็กนะครับเกลือ Red Alaya นี่ธาตุเหล็กเยอะนิดนึงก็อาจจะออกเป็นสีแดงๆนะครับเป็นเอ่อเป็นเหล็กออกไซด์ก็ออกแดงๆนิดหนึ่งนะครับเกลือดำก็จะมีผงถ่านกัมมันผสมอยู่ในนั้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่า ปริมาณเกลือเราควรจะต้องจำกัดอยู่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนอยากจะเชื่ออินฟลูเอนเซอร์ที่บอกว่าเอ้ยกินเยอะๆแล้วไม่เป็นไรกินแล้วยิ่งดีอันนั้นแล้วแต่ท่านนะครับถ้าเป็นตัวผมถ้าเป็นพ่อแม่ผมผมจะแนะนำว่าอย่าไปทำแบบนั้นนะฮะเพราะว่าเรารู้ดีกันในวงการการแพทย์เรารู้ดีว่าไอ้ของพวกนี้มันไม่ดีต่อร่างกายยังไงเรารู้ดีว่าคนที่กินเกลือเยอะเกินไปแล้วสุดท้ายมานอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลมันเป็นยังไงเพราะว่าตอนที่เขาป่วยเขาไม่มีใครไปหาอินฟลูเอนเซอร์คนนั้นสักคนเขามาที่โรงพยาบาลกันนะครับเราก็เราก็เออก็ต้องดูแลกันไปนะครับนั้นจำกัดปริมาณเกลือนะครับเกลือแต่ละชนิดไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันมากขนาดนั้นนะครับทุกอย่างก็คือโซเดียมคลอไรด์แต่ถ้าท่านเป็นคนที่ คิดเยอะอ่าเล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้นะครับไม่ต้องการไมโครพลาสติกเลยท่านก็กินเกลือฮิมาลายันที่เป็นสีชมพูนะครับหรือเกลืออะไรที่ไม่ได้มาจากทะเลถ้าท่านจะกินเกลือที่มาจากทะเลท่านก็ต้องเลือกเกลือจากฝรั่งเศสเช่นเกลือเซลติกเกลือ Sel Gris นะครับเกลือ Fleur de Sel อย่างนี้เป็นต้นของฝรั่งเศสนะท่านก็ไปกินพวกนั้นแทนนะครับถ้าเป็นเกลือสมุทรบ้านเราแน่นอนว่าประเทศแถบเอเชียมีส่วนผสมของไมโครพลาสติกสูงกว่าที่อื่นนะครับ แล้วก็เกลือที่เป็นช้อนโต๊ะที่ขายทั่วๆไปตรงนี้ก็มีสาร anti-caking ซึ่งบางคนก็ไม่อยากได้เลยอันนี้ก็แล้วแต่ท่านท่านก็ไม่ต้องกินก็ได้นะครับหรือถ้าท่าน กลัวการผสมของไอโอดีนท่านจะไม่เอาเลยก็ได้เหมือนกันนะฮะนอกเหนือจากนี้มันก็มีเกลืออย่างอื่นอีกยังที่ผมยังไม่ได้พูดถึงยกตัวอย่างเช่นเกลือ kosher นะครับเกลือ pickling salt นะครับพวกนี้แต่ทุกๆอย่างอย่างเดิมอะครับคือไม่ว่าท่านจะกินเกลือตัวไหนเนี่ย มันโซเดียมคลอไรด์หมดเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันอาจจะให้รสชาติที่แตกต่างกันไปบ้าง แล้วก็ลักษณะพื้นผิวของมันที่แตกต่างกันไป ดังนั้น การเลือกเกลือเนี่ย บางคนเขาจะเลือกบอกว่าเออเราเอาไปทำอาหารอะไร เรามีความเชี่ยวชาญประมาณไหน เราจะต้องการให้รสชาติประมาณไหน ให้มันมีความขรุขระเนื้อหยาบของเกลือแค่ไหน ตรงนั้นต้องไปถามคนที่ทำทำอาหารเก่งๆแล้วถามผมแล้วผมก็ไม่รู้แล้วครับ เพราะว่าเกลือของผมเนี่ยผมปกติไม่กินเกลืออยู่แล้วนะครับ ไม่ค่อยได้ใส่อะไรลงไปในอาหารนะฮะนั้น ไม่มีเกลือใดดีกว่าเกลือใดนะครับ แล้วก็อย่าไปกินเยอะนะครับ การกินเข้าไปเพิ่มไม่ได้ทำให้สุขภาพของท่านดีเพิ่มขึ้นแต่อย่างใด แต่บางครั้งบางครั้งมันจะทำให้สุขภาพของท่านแย่ลงกว่าเดิมนะครับ ดังนั้นจำกัดปริมาณเกลือนะครับ เกลือชมพู เกลือดำไม่ได้ดีไปกว่าเกลืออื่นๆ มันอาจจะอร่อยกว่าเกลืออื่นตามแล้วแต่คนจะคิดนะครับ โอเค วันนี้ก็มาให้ความกระจ่างประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยหรือเพิ่มเติมก็เขียนข้อความมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ